มากันเต็มนะฮะผมก็ขออนุญาตเข้าสู่การเสวนาพิเศษนะครับหกปีประชาชาติยืนหยัดด้วยศรัทธา มุ่งมั่นเพื่อประชาชนนะครับดำเนินรายการโดยสสขวัญใจของเราสสสมมุติเบญจลักษณ์ขอเรียนเชิญท่านสมมุติเบญจลักษณ์ด้วยครับ ท่านสมมุติเบญจลักษณ์เนี่ยก็เป็นสสนะครับในตั้งแต่ปีสองห้าหกสองนะครับเรื่อยมาสองห้าหกหกนะครับแล้วก็อดีตก็เคยเป็น หลายสมัยเลยนะครับแล้วก็ยังมี เป็นหัวหน้าไอ้รองหัวหน้าพรรคด้วยนะครับวันนี้ท่านจะดำเนินรายการนะครับผมขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนขวัญใจอีกท่านหนึ่งนะครับท่านซูการ์โน มะทา ก็เคยเป็นอดีตนะครับประธานคณะกรรมาธิการด้วยเป็นสสหลายสมัยนะฮะในวันนี้เป็นเลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับ ลำดับต่อไปนะครับอาหารนี้ก็เป็นสสหน้าใหม่นะฮะแล้วก็เป็นวัยวัยหนุ่มไฟแรงนะครับผมขอเรียนเชิญสสสุไลมาเบเน่เบเน่ครับ จากจังหวัดยะลานะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ของพรรคประชาชาตินะครับเขตหนึ่งจังหวัดยะลานะฮะหล่อเดียวนะครับจบจากออสเตรเลียด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นด็อกเตอร์อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มักจะพูดในเรื่องของการเกษตรแล้วก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะครับเป็นโชคดีที่ประชาชาติมีสสคุณภาพเช่นนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านด็อกเตอร์อดุลอายีสาแมงครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาอีกท่านหนึ่งนะครับยะลาเรากวาด ยกจังหวัดเลยนะฮะ ท่านต่อมานะครับก็เป็นด็อกเตอร์อีกท่านหนึ่งครับก็เป็นอาจารย์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทั้งในเรื่องของการบริหารคนแล้วก็การบริหารเงินด้วยนะครับผมขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์วรวิทย์บารูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีนะครับท่านก็เคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับโดยการเลือกตั้งนะฮะแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกัน อีกเช่นเดียวกันครับท่านนี้ก็เป็นสสหน้าใหม่นะครับแต่ว่ามีความใกล้ชิดประชาชนมากนะครับท่านมาแบบสบายๆเลยครับผมขอเรียนเชิญท่านสสซาเฮโมฮัมหมัดอันอิดรุสครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีนะครับ ใบหน้าท่านแจ่มใสอยู่เสมอนะครับนี่เป็นคุณลักษณะพิเศษของท่านนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นขวัญใจ ของสภาก็เคยมาแล้วนะครับท่านเองก็อภิปรายได้โดนใจนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรด้วยผมขอเรียนเชิญท่านกมลศักดิ์ลีวาเมาะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสนะครับอันนี้ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชาชาติสองสมัยแล้วนะครับ ท่านต่อมาครับแม้ว่านะครับทางที่ผ่านมานะครับท่านอาจจะนะฮะไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ตามแต่ในใจของครอบครัวพรรคประชาชาติก็ยังถือว่าท่านเป็นสส เพชรเม็ดงามของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านสสกูเฮงยาวอฮัสซันนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ และในโอกาสนี้ผมขอมอบเวทีให้กับท่านสสสมมุติเบญจลักษณ์ดำเนินการเสวนาครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพรักครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับทั้งเก้าท่านครับ